ออกมาตะปบไว้ได้ ยังที่ศูนย์ศูนย์อยู่นะครับ ผู้รักษาตัวดีหัวในเท้าซ้ายวางบอลมา เดี๋ยวลงผู้เล่นหมายเลขสิบสี่นะครับ ทางด้านอนุวัฒน์ มาที่ทางด้านชินภัทรชินภัทรกลึงดึงรอเพื่อน ไหลบอลมาให้กับท่านอนุวัฒน์บอลมาที่ทางด้านฉลองชัยเกตสูงเนินฉลองชัยปังที่บอลสั้นๆมาที่อนุวัฒน์ บอลขึ้นมาทางด้านปีกขวายังได้อยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขเจ็ด ชินภัทรปังตรงนี้ได้ไหมชินภัทรมาบางมาแต่ว่า โดนแย่งไปโดยผู้เล่นหมายเลขยี่สิบห้า วางบอลเร็วทันทีเห็นประตูเผลอแต่ว่าประตูนี้ออกมารับไว้ได้ โอ้ลมจะมาแรงอีกหรือเปล่านะครับก็ระวังหน่อยก็แล้วกันพี่น้องเรา ลูกนี้ ไม่ทันนะครับ ก็เป็นบอลเตะขึ้นมาจากหน้าประตูของท่านแสนสุขนะครับ
เอออะไรไม่กลัวโคนอะไรมูริกเลย
บอลสั้นๆออกมาริมทางด้าน
ตึงเลย
ปีกขวา
อย่าตัวอย่าตะโกนคุณเนี่ยปะนะติงแอร์จะพอปะนะ กูไม่ยอมทั้งเองเลยยอม เฮ้ยอย่าแต่นแต่สองให้ก็จี้จ้ามาให้กินนี่รวยจะละให้ละนายเจ้าไม่ต้องปิด
บอลเข้าในมา อย่าง
เจ็ดเจ็ดบองรมเนี่ยเอาเบิร์เฮ้ย
โอ้เบียดเข้าไป ไหลบอลยาวมา
หนีบ้านนะทาง
ที่ผู้เล่นหมายเลขห้า
เจ๊จ้ะ
ทางด้านชุดลง
เราเตะเตะเอาชนะกี่เลย
หลุดมาที่ประตูไม่ตื่นเต้นไปบอลริมทางด้านซ้าย
เอาเลยละแก ยังได้ก็เตะลำลึก ฮะ เขาเตรียมตัวมาแล้วก็ให้เขาเตะไปเลยให้เขาชนะไปเลย เราไม่ต้องเล่นเลยก็เราเล่นทีเดียวครั้งเดียวแพ้ชนะ อยากโยกหน้าไหม ลองเลย แจ๊ด สาม ก็ไม่ได้มาเหมือนกัน
ได้เตะลูกมุมนะครับ ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบห้านะครับทางด้านบัณฑิต ของทางด้านเนินแสงทางด้านแสนสุขนะครับขอไป
นอนใส่นะ นอนใส่จะเด้อตัวเนอะ
ยังอยู่ที่นะครับ นอกเขตโทษ มุมธงทิศตะวันออก
จะเราพักลวกเลยนอนใส่เนี่ยเลย
ของทางด้านบัณฑิตนะครับ ผู้เล่นของทางด้านแสนสุข สายนี่โค้งเข้าประตูนะครับถือว่าแหมได้ลุ้นกันทีเดียวในครึ่งแรก ในห้านาทีแรกนี่ วางบอลมาลูกนี้ว่ายังไงคุกเลงปั๊มบอลยังได้อยู่ได้ที่ตัวไหนปั๊มบอลมาหน้าประตู ไปเคลียร์บอลออกไปได้ทางด้านเด็กขันใต้ยาวมายังได้อยู่ที่เล่นหมายเลขสิบเอ็ดทางด้านสนธิ กินบอลยาวมาหนีไปแล้วนะครับทางด้านสุขันใต้กระชากลากนี้หนึ่งสองปีกซ้ ไปไปเลยโอ้ตัวใหญ่โอ้บังมิดเลยบังหายโอ้ ผู้เล่นหมายเลขสิบแปดทางด้านปรารถนาในกระชากหนีมาแต่ว่าเจอตัวใหญ่บัง บอลไหลมายังไม่ผ่านด้านกุนเชียง ตวัดบอลมาแต่ว่าถูกมาเร็วลูกนี้ โอ้ขึ้นบอลมาลึกผู้เล่นหมายเลขยี่สิบ